สวัสดีค่ะช่อง Mama_F นะคะ เรามาเจอกันวันนี้เช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายนค่ะ มามาถึงตลาดเวลา หกโมงสี่สิบ นะคะ มาสายหน่อย เว้นไปหลายวันมาดูซิว่าราคาผักมีความเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนค่ะ เริ่มที่กะหล่ำนะคะ หัวเล็ก สิบแปด หัวใหญ่สวยๆหน่อย ยี่สิบ นะคะ ผักกาดลุยสวยมากเลยนะคะ กิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาทค่ะ ชะอมสวยๆกรัมละ สิบห้า บาทค่ะ เห็ดภูฐานแพ็คละ สิบห้า เห็ดรวมแพ็คละ ยี่สิบ ต้นหอม สามสิบ บาทเบอร์รองนะคะ เห็ดภูฐานเบอร์รองก็ สิบ บาทค่ะ เห็ดถ้วยแพ็คละ สิบ บาท ชะอมเบอร์รอง สิบ บาทค่ะ แตงกวา ยี่สิบ ผักกาดลุยร้านนี้ก็ ยี่สิบห้ากะหล่ำ สิบห้า มะนาวใบละ สาม บาท ใบเท่านี้นะคะ มะระขี้นกกิโลกรัมละ สิบห้า บาท มะเขือเทศสีดา สามสิบ ท้อ สี่สิบ บาท แตงร้าน ยี่สิบ บาท แตงกวา สิบห้า บาทค่ะ มะเขือม่วง สามสิบ แครอท ยี่สิบ บาท พริกแดง ห้าสิบ บาท รากผักชี หนึ่งร้อยห้าสิบ มะละกอกิโลกรัมละ สิบ บาท มะเขือยาวสวยๆเลยนะคะ กิโลกรัมละ สามสิบ บาท ไชเท้า สิบห้า บาทค่ะ ผักกาดหอม ยี่สิบห้า บาท ใบบัวบกกรัมละ สิบ บาท ผักชีฝรั่ง กิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ต้นหอมร้านนี้ สี่สิบ มะนาวร้านนี้ใบละ สาม บาท และลูกแบบนี้นะคะ มะนาวนี่จะแพงอยู่ มะเขือเปราะร้านนี้ ยี่สิบ มะเขือเทศสีดา สามสิบห้า บาท แครอทร้านนี้ ยี่สิบ บาท บรอกโคลี อันนี้ขายเป็นกระจาดนะคะ กระจาดละ สามสิบ บาท มีสองหัว ดอกหอมค่ะ ห้าสิบห้า ต้นหอมร้านนี้ สามสิบห้า ผักชีเป็นชีจีนนะคะ สวยมากเลยค่ะ ไม่เหลืองนะคะ รากก็สะอาด กิโลกรัมละ แปดสิบ บาทค่ะ หน่อไม้ ยี่สิบห้า บาท แตงกวาร้านนี้ สิบห้า บาท คะน้าต้นเล็ก ยี่สิบห้า กวางตุ้ง สิบห้า ผักบุ้งจีน สิบห้า โหระพา สามสิบ กะเพรา ยี่สิบ บาท ถั่วฝักยาวร้านนี้ ยี่สิบห้า บาท พองๆหน่อยนะคะ ฟักทองเป็นลูกค่ะ ยี่สิบ บาท แตงร้านกิโลกรัมละ สิบห้า บาท ยกถุง สิบ กิโลกรัม หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะ มะละกอดำเนินสองแถว หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะ ถ้าสามแถว แปดสิบ บาท แครอทร้านนี้ สิบแปด บาท ผักบุ้งไทยกำละ แปด บาทค่ะ พอสายมาผักก็จะเริ่มทำเป็นถุงนะคะ ขายถุงละ สิบ บาท เลือกไม่ได้ค่ะ แต่ก็จะถูก มะเขือเปราะแตงกวา ยี่สิบ บาท คะน้าร้านนี้ สิบสอง บาทค่ะ แตงร้านเท่าไหร่เอ่ย สิบห้า บาทค่ะ ลูกเขียวๆเลยนะคะ คะน้านี่ทั้งต้นเล็กต้นใหญ่นะคะ ร้านนี้ขาย สิบสอง บาทเท่ากัน ผักกาดหอม สิบหก บาท ผักบุ้งไทยยกมัด ห้าสิบ บาทค่ะ กวางตุ้ง อันนี้ไม่ค่อยสวยนะคะ เจ็ดสิบ บาทถุงละ ถั่วฝักยาว ยี่สิบ ยี่สิบห้า พริกเขียวมีก้านนะคะ กิโลกรัมละ สี่สิบ บาท มะนาวร้านนี้สวยค่ะ สิบใบ สามสิบห้า มะเขือเทศสีดา สี่สิบ บาท มะเขือเปราะร้านนี้ สิบห้า แตงกวา สิบแปด บาท คะน้ายกถุง ห้า กิโลกรัม ห้าสิบ บาท ร้านนี้เป็นผักเบอร์รองนะคะ ถั่วฝักยาว ยี่สิบ บาท ตั้งโอ สามสิบ บาท ผักชีจีน แปดสิบ บาท ผักกาดหอม ยี่สิบ บาท คะน้าต้นใหญ่ สิบ บาท ต้นเล็ก สิบสอง ผักบุ้งจีน สิบสอง บาทค่ะ ผักบุ้งจีนยกมัด ห้าสิบ บาท กะหล่ำเบอร์รอง สิบสอง บาทนะคะ มะเขือเทศท้อก็ สามสิบห้า บาทเบอร์รองค่ะ กวางตุ้งร้านนี้สวยๆ กิโลกรัมละ สิบห้า บาท ยกถุง ห้า กิโลกรัม เจ็ดสิบ บาท ผักบุ้งจีนเบอร์สวยก็ ยี่สิบ นะคะ เห็ดเข็มแพ็คละ สิบ บาท มะม่วงน้ำดอกไม้ดิบ สี่สิบห้า บาทนะคะ ถ้าเป็นมะม่วงปลาตะเพียนจะ สามสิบห้า บาทค่ะ หอมใหญ่ สามสิบสอง บาท ขิงแก่แง่งเล็ก หกสิบ บาทค่ะ มะนาวเบอร์นี้ สี่ บาทนะคะ กระเทียมไทย หนึ่งร้อยสามสิบ กระเทียมจีนอย่างกีบ เจ็ดสิบห้า บาท กระเทียมจีนเป็นหัว เจ็ดสิบ บาท มะเขือเทศท้อร้านนี้ สามสิบห้า บาท แต่เขาช้ำๆนะคะ สีดาก็ สามสิบห้า บาทค่ะ มะเขือเปราะ สิบห้า บาท เป็นยังไงกันบ้างคะ ราคาผักเช้านี้ หน้าฝนนี่ราคาผักจะถูกนะคะ ถูกกันยาวๆเลยค่ะ ช่วงนี้เราจะไม่ค่อยเห็นผักชีไทยในท้องตลาดนะคะ เพราะเขาโดนฝนแล้วจะเน่าหมด ก็เลยเอาผักชีจีนมาขายแทนค่ะ ไม่อย่างนั้นจะแพงมากเลยค่ะ ฤดูนี้นะคะ ค่ะ รับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องมาม่าด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้มาม่าในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณที่รับชมค่ะ